พี่ครับ พี่คิดยังไงกับการแต่งรถให้เหมือนฮาร์เลย์ครับ ผมชอบรถฮาร์เลย์มากเป็นความฝันผมเลย ผมเลยแต่ง Rebel ห้าร้อย ให้คล้ายฮาร์เลย์ พี่ว่ามันน่าเกลียดไหม พอเจอพี่ๆฮาร์เลย์ขับผ่านผมแอบเขิน ฮ่าฮ่าฮ่าเออสำหรับพี่นะ พี่รู้สึกว่าพี่อยากให้กำลังใจด้วยซ้ำมันก็เปรียบเสมือนเราชอบศิลปินคนหนึ่ง แต่หน้าตาเราเนี่ยไม่สามารถคล้ายศิลปินได้ สิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือตัดผมให้เหมือนศิลปิน เหมือนผมอะแต่ก่อนชอบพี่ปั๊บโบเรโตเราก็ตัดผมให้คล้ายพี่ปั๊บแต่มันออกมาคล้ายแนบเลปโทสเปกไงนั่นแหละคือสิ่งที่เราทำได้ ผมว่าในมุมมองของศิลปินที่มองกลับมา เขาคงประทับใจที่เรามีเขาเป็นไอดอลนะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าเราเคยอยู่จุดเดียวกัน ในวันที่เราไม่มีแล้วเราแค่อยากทำตัวเองให้มันเข้าใกล้ความฝันเรามากขึ้น ขอให้น้องๆสู้ๆนะครับ วันหนึ่งอาจจะได้มาขี่มอเตอร์ไซค์ที่เรียกว่า Harley Davidson ด้วยกัน